เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องอย่ากดแชร์เด้อพี่ข้าง กดไลค์กดแชร์ครับผม เศร้าหลายพี่น้องเรื่องของพ่อเสีย เอาครับ
กินไปกินมา ไม่เห็น มันไม่ตู่
กินมาไหน โอ้ยกินนี่เหมือน
เอากินแล้วเขาใคร แต่ว่ารู้ว่าเขียวไปก่อนจะเห็น
น่าจะลงไปแล้วล่ะองค์พี่ว่า สวัสดีครับผมเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม ว้ายตื่นเต้นแฮงเนี่ย ตื่นเต้นจริงๆครับผมว้าจังหวัดจักโตะ เอา คืนนี้แล้วคืนนี้แล้ว ว้าวน้องแอนนี่สวยมาก
ค่ะอุ้ยพี่เบน เมื่อวานพี่เบนถูกวิพากษ์วิจารณ์มาก
จะมาท่านอาบน้ำด้วยนี่
อาบแล้วแต่ว่า
บอกว่าท่านอาบ
เพิ่งตื่นนะคะก็คือ ว้าย ขอไปชิมวันนี้คือเลิศมากนะคะทุกคนค่ะวันนี้แล้วยังซื้อทันไหมพี่เบน
ทานแล้วมีคุณปินไง
มีหมายถึงแบบว่า walk in เข้ามานี่
วอล์กอินก็ได้
walk in เข้ามาได้นะคะทุกคนค่ะเพียงละท่านละ1,000 บาทเท่านั้นนะคะ ก็ยังมีจำนวนจำกัดอยู่นะคะแต่ว่าตอนนี้ก็คือยังทันเนาะพี่เบนเนาะ
เหลือไม่เยอะเหนือไม่เยอะ
อาจจะหน้าสดนิดนึงนะคะเพราะว่า
ไม่ค่อยอาบน้ำนะครับว่าจะมาเอาอาบอยู่
อาบน้ำนะคะอาบน้ำอยู่ ก็คือพี่เบนเนาะ
ไปกินนะมันดีเด็ดยองกัน นี่ครับผมบรรยากาศหน้างานก็กำลังนะครับ โอ้นี่ backdrop อันนี้คือครูจูนี่นะครับผม แล้วมาเปลี่ยนขั้นตัวนี้ครูจุน ครูจูน ยูริ ว้า ดาราเกาหลีทั่วนี่นี่กับเกาหลี นี่อย่าลืมนะครับอย่าลืมนี่ พี่ๆแดนเซอร์ก็มาถึงแล้วนะนั่ง รถอันทั่วแม่ปะไก เมื่อยปะ
ยังไม่ได้นอน นอนบนรถ
อันนี้ก็จะเป็น ช่างแต่งหน้าทำผมแล้วก็ คนขับรถนะครับ
ไปไหนเนี่ยลูกเรียนไปเลี้ยวเอาเลย
เขาไปซ้อมมาแล้ว
อุ้ยเอา
อาบน้ำยัง
ใกล้นานลาย
เอาอินมันนะ
บ่ทันได้อาบน้ำเพราะว่าตื่นมากันหนาแบบนี้เลย ในงานบ่ได้แต่งหน้าบ่ทันได้นัดเนื่องหน้าสดหน้าสดจะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ย อันตื่นมามันตามันก็เป็นจังซี่เลย
แอบ
คนกันเลยสิว่าอาบน้ำของจริงเด้อ
นี่กดได้จ้า
ปอกกี้นะครับ รูปรอได้เนาะคืออยากได้เมียเหรอทุกมือนี่จังวันนางกลางนางยัง
รอตาคม
แล้วบัดนี้บ่ ย้อนแสงเนี่ยหน้ามืด
สวยอยู่ได้ล่ะ เฮีย
ฟินแห้งครับ แต่ฟินหรอ
เนี่ยพี่น้อง
วิธีการดมนะถูกต้อง ซื้อไปนะครับแล้วมาดมอย่างนี้แล้วมาดมปิดจมูกข้างหนึ่งไว้นะฮะแล้วก็
แล้วก็ไปเลยนะครับผมสำหรับพี่น้องครับผมเอาไม่คิงบัตรเหลือไหม บัตรหน้างานเรา
คือ
บอกยิน
คือตอนนี้จริงๆแล้วตอนนี้ของเราคือโต๊ะน่ะมันเต็มแต่ว่าเราเผื่อไว้แค่2โต๊ะก็คือ20ที่20ที่เท่านั้นใครที่ walk in มาตอนนี้ก็คือ20ที่จริงๆแบบไม่มีเพิ่นแบบว่ายุติไม่ขายแบบว่าหน้างานเนาะไม่ได้ขายหน้างานแต่หมายความว่าเผื่อว่า FC ที่อยู่ใกล้เคียงเพิ่นอยากมาทีนี้ก็เลยว่าขอพี่เล็กก็เลยว่าขอได้ไหมสัก20ที่ก็คือ2โต๊ะเนาะเผื่อว่า FC เพิ่นอยากมาจริงๆเพราะฉะนั้นแล้วก็คือเหลือแค่20ที่นะคะ20ที่ให้รีบมา ประมาณ 6 โมงเย็นลงทะเบียนเอาโต๊ะก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็เผื่อไว้แค่2โต๊ะนะคะ20ที่เนาะน้องเบน
เอาถ้าใครมาไม่ได้หรอแม่
ใครมาไม่ได้ก็คือดูทางบ้านเพราะว่าเรามีไลฟ์สดกลุ่มปิด EP 53 นะคะจะมีโชว์แบบของศิลปินของโตเกียวมิวสิก โชว์แบบว่าเพลงที่ยังไม่ได้เคยได้ร้องจาก EP ไหนเลยคือเป็น EP นี้ที่ซ้อมแล้วเอามาร้อง แล้วก็มีโชว์ที่แบบว่าทำขึ้นมาสำหรับแฟนมิตครั้งที่1ของโตเกียวมิวสิกแต่ว่าใครที่มาหน้างานก็คือจะได้แบบสัมผัสบรรยากาศหน้างานไม่ว่าจะเป็นซุ้ม photo booth ถ่ายรูปกับศิลปินที่เราชื่นชอบแล้วก็จะมี standee ต่างๆ standee นี่ บอสไม่เอากลับนะ บอสบิ๊กจะให้ประมูลนะฉะนั้นแล้ว standee นี่ที่เห็นเมื่อกี้น้องเบนพาไปดูนะ จะมีของใครบ้างนั่นแหละเตรียมตัวเลยนะคะแล้วก็ใครที่มาหน้างานวันนี้รบกวนให้มาลงทะเบียนช่วงประมาณ 6 โมงเย็นเนาะเราก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่รับลงทะเบียนนะคะแล้วก็โชว์วันนี้เริ่ม 2 ทุ่มนะคะแต่ว่าในไลฟ์เปิดอาจจะมีไลฟ์ช่วงประมาณทุ่มหนึ่งก็คือให้ดูบรรยากาศภายในงานนะคะแต่ว่าก็นั่นแหละพี่น้องเดี๋ยวบอสก็จะแจ้งอีกรอบนึงทุ่มหนึ่งอาจจะมีการ ขึ้นไปลองเพลงตั้งเวทีเชิญชวน FC ต่างๆนนนี่นั่นแต่ว่าโชว์ชุดแรกจะเริ่มโชว์2 ทุ่มน้องเบน นั่นแหละ
ห่วยเขาต้องเฝ้าเขาตัวนี้
แล้วก็ สถานที่จอดรถเนี่ยคือเยอะมากและใครที่ประมาณว่าพักโรงแรมใกล้เคียงแถวนี้ถ้าอยู่ใกล้ BTS มา BTS ก็สะดวกให้ลงที่สถานพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศ สถานี BTS พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศนะคะแล้วก็ลงเสร็จปุ๊บก็เดินเข้ามาประมาณ100 เมตรก็จะถึงหอประชุมเลยนะคะนั่นแหละบสันกระถามผู้บ่าวทหารทั้งหน้าบ้านอันมางาน meeting ครับอยู่หอประชุมยังสินาเพิ่นก็จะบอกว่านี่แหละเดินมาข้างในนะคะ
นี่เราพูดรอ
ใครที่เดินเข้ามาแล้วเห็นสวนสาธารณะแสดงว่าคุณถึงแล้ว
มีบรรยากาศทางหน้าได้ไหมน้อง อยู่ในกลุ่มแล้วจ้าตอนนี้ในกลุ่มเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้ในกลุ่มเท่าไหร่แล้ว
พอรับสาย เลิกว่าพ่อสายโอ้ย
ตกรถนะ
หัวแมน
นี่ คือเมื่อมันมีความรักเด้
มีความรักติดสายแบบคุยสายข้างบอกว่ารับกันพี่เล็กไลน์ไปก็แล้ว โทรไปก็แล้ว
เปลี่ยนไปคักเด้อ
เป็นดูดีเป็นเปิ้นเวิร์นบอก
เนี่ย
เพราะนั้นแล้วนี่คือนี่ตัวแทนสินค้าแบรนด์โซนี่ไลฟ์ผ่าน TikTok ใครอยากได้สินค้าแบรนด์โซพยายามดูไลฟ์ TikTok ของ
นิกกี้ครับ
นิกกี้นะคะ
อะไรกันกับเวียนพะเนาะ
ฮะ
เพิ่นเอิ้นกันอีหยังก่อ อ๋อเฮ็ดอัน
สปอนเซอร์สนับสนุนนี่
เมียสางอีหยังมั้ย
บ้านทางก่อน
พี่เล็กแบรนด์โซ
บ่ผัวเฮ็ดเมียสางอีหยัง
ขอบคุณมากครับผมที่สร้างรายได้ให้ทุกคน
เล
อันินี้ขายเลยประมาณเดือนละแสนกว่าพี่น้อง
ศ เขามี target ค่ะเขามีเป้าหมายอยู่ นิกกี้หาเงินแต่งเมีย เป้าหมายนิกกี้ไม่ใช่บ้านไม่ใช่รถนะคะหาเงินแต่งเมียพี่น้อง
นี่มาเบิ่งอัน สแตนดี้สแตนดี้ วันนี้รูปสูงกว่าตัวจริงอย่างนี้รูปคู่เองนี่ มาคมชัดมาก น้องเสือตุ่มน้องชอปเปอร์ มาในห้องครับผม แซ่บป่ะครับ อาจจะมาเรามาลอง
อาจจะมีความแบบหลุดความลื่นอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ชอบดี
ขายบัตรหน่อยครับ
ฝากด้วยนะครับ
เราเป็นคนดังมือ
ฮะ
เราเป็นคนดังมือ
อุ๊ย
คืออะไรคืออะไร
ฝากด้วยนะครับทุกคนตอนนี้เราก็มาเตรียมพิธีการซ้อมแบบว่า งาน meeting
meeting
ฝาก
ไม่แห้งเว้ย
ฮะ ห้ามบอกเอาไปเรียนที่นอกตัวนั้น
อืม
ฝากด้วยนะครับทุกคนวันนี้ เจอศิลปินรับเชิญเลย
ใช่มันมีศิลปินรับเชิญ
เนี่ย
ภาษาทิต
บัว
เอาขายบัตรของแม่
ฝากด้วยนะคะบัตรถ้างานก็จะ1,000 2,000 1,200
1,400
เอารถให้นี่
เอา ใครที่ทักเข้ามาในเพจบอกว่ามา ซื้อตามน้องลีโอนะครับเดี๋ยวที่เหลือน้องลีโอจัดการให้นะครับ โอเคป่ะ
บัว โอเคอยู่แต่ว่าอันสีได้นั่งอยู่มองนี่ล่ะ
เออนั่งอยู่หลัง
ไม่ได้เข้าไปได้นั่งกินข้าวเยอะไม่ค่อยมองนี่ล่ะ
นี่น้องชอปเปอร์นะครับ
สวัสดีครับ
ใส่หอดผามาไหม
ไปอุ้ยไปทำบุญมาไปข่าวเลย
โอ้ ทำบุญ
วันนี้ไปเอาบุญมาฝากทุกคนนะครับผมไปทำบุญมาจะฝาก
เฮ็ดไปเฮ็ดอย่างเนี้ยทำบุญ
ก็ไปใส่บาตรไปนั่งสมาธิไปฟังเทศน์ฟังธรรม รับรองว่า ไม่รับรองว่าแต่ว่าตอนนี้ เพราะว่าอย่างที่
ตื่นเช้า มาดูตัว
เราหลายมากนะครับพี่น้องใคร หน้างานยังมีอีกไหม
มีไม่เยอะหน้างานมีไม่เยอะ
ไม่เยอะใช่ไหม
แม่นแล้ว
เพราะว่าแบบอุ้ย แต่ว่าอยากให้มากเลยพี่น้องเพราะว่าเรามีสิ่งที่จะเป็นเลย
โอ้ย คุณพ่อสมจิต
จงจอหอ
คนละคน
จงจิตจงจอ
เอาแล้วหันมาให้เลย
มาได้เด้อมาเจอกันนะครับผมรับรองว่าได้ใกล้ชิดอย่างแบบอบอุ่นแน่นอนนะครับผมโตเกียวมิวสิค จัดโชว์จัดอะไรไว้ให้แบบว่า เซอร์ไพรส์ทุกคนแน่นอนนะครับ
หันมาทางนี้ครับผม เอาบักเห็บ
บอแมน
เอียง
อันคือที่แมงวัน
โอ้กับบ้านบักเห็บ
วันนี้นะคะถ้าแม่ๆอยากให้มาก็คืออยากให้มามากเพราะว่ามีศิลปินรับเชิญมากันสองคนนะครับวันนี้แต่ว่าใครไม่บอกว่าใครมา เพราะพวกหนูนัดกันเอง ว่าใครมาเพราะว่าเอามาเป็นตัวช่วย ซื้อบัตรกันเลยนะครับว่าถ้าอยากรู้ว่าใครมา แต่เมื่อวานเรามาเอง
จุ๊บ
ซื้อบัตรค่ะ
บัตรเท่าไหร่ครับ
บัตร129
บัตรหน้างานนะครับ
บัตรหน้างาน
พันสี่เท่าไหร่
1,420
1,499
1,499
โอเคครับพี่น้อง
ก็คือจะได้กินอาหารบนบุฟเฟ่ต์
โอ้ พี่ต้องเรียกกินแบบแสบเลยโต๊ะจีนนะ มีหอด เป็ดฮ่องกง
บ่มากินอาหารประเทศอื่นมากินอาหารประเทศไทย
มีส้มตำ มีลวกผัก ป่นกบ อาหารตัวจีนเฮา
มีไก่ย่างชีวิเชียนนะ
มียันวิเชียรชัยเลิศ
ยัดตัว ปลาโล
ต้องมาเห็น กำลังเป็นมาเอาไปน้อง